จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็จัดงานแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานในงานประเพณีชักผ้าทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และแต่ว่าค่ะที่บริเวณหน้ากองกำกับการหกกองบังคับการตำรวจน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายประเสริฐบุญประสบนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีค่ะได้เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเข้าจับมือกับเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีและก็ยังมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมไปถึงการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีจับมือกันเพื่อส่งเสริมการแข่งขันเรือยาวให้คงอยู่สืบไปโดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐและหน่วยงานเอกชนรวมไปถึงพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
สำหรับบรรยากาศในการแข่งขันค่ะแน่นอนว่าเต็มไปด้วยความครึกครื้นของกองเชียร์ค่ะการแข่งขันแบ่งออกเป็นสร้างประเภทค่ะก็มีประเภทสามสิบถึงสามสิบสองฝีพายในเขตสิบสี่จังหวัดภาคใต้และก็ประเภทยี่สิบถึงยี่สิบสองฝีพายในจังหวัดสุราษฎร์ธานีและประเภทสี่ถึงห้าฝีพายนะคะอันนี้เป็นเรือของชุมชนแม่บ้านอสมค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ระยะทางการแข่งขันในลำน้ำเนี่ยสี่ร้อยเมตรค่ะกิจกรรมมีสองวันนะก็คือแรกตะวานีแล้วก็มีวันนี้อีกวันหนึ่งค่ะสำหรับประเพณีการแข่งขันเรือยาวก็จะจัดขึ้นในเดือนสิบเอ็ดของทุกปีและเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษค่ะเกิดจากความรวมแรงรวมใจและก็ความสามัคคีของพี่น้องประชาชนถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์นะคะเดี๋ยวเรามีเสียงสัมภาษณ์ของท่านนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เอกอัครราชทูตอินเดีย ทูตอินโดนีเซีย และก็ทูตของมาเลเซีย ก็จะมาร่วมในพิธีมอบถ้วยพรุ่งนี้ด้วย ซึ่งในพิธีมอบถ้วย ท่านทูตก็จะกรุณาเดินจากเทศบาลมาถึงบริเวณพิธี ประมาณ สามกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นเราก็มีพิธีมอบถ้วย แล้วก็จะมีการแสดงของของเด็กเยาวชน แล้วก็จะมี การแสดงแสงสีเสียงครับพรุ่งนี้ สามสิบ นะครับ เป็นวันแรมค่ำ ซึ่งเรือ เรือพนมพระก็จะมากัน เต็ม ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลำของปีนี้ที่ลงทะเบียนมานะครับ มาเชิญชมความยิ่งใหญ่ของประเพณี และก็มาตื่นตาตื่นใจกับกิจกรรมที่พวกเราจัดเตรียมไว้ต้อนรับทุกท่าน
อ่าวันนี้อีกวันหนึ่งกับการแข่งขันเรืออ๋อเรือยาวนะคะก็ไปชมกันได้ค่ะ
เรือยาว